อยู่ที่เรื่องราวของสวัสดิภาพ สวัสดิการของปวงชนชาวไทยนะคะ พูดถึงเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ที่มีการมอบให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยเป็นโบนัสนะคะ ก้อนใหญ่เลยของผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศ ที่รัฐบาลเองนะคะ มีการแปลออกมาเป็นมาตรการต่างๆ เพื่อส่งต่อในการยกระดับคุณภาพชีวิตของรากหญ้านะคะ ให้ลืมตาอ้าปากกันได้นะคะ โดยติดตามได้ในสกู๊ปพิเศษตัวนี้ค่ะ
การแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคมเป็นหนึ่งในนโยบายยุทธศาสตร์ชาติที่รัฐบาลให้ความสำคัญและได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องซึ่งมาตรการสวัสดิการแห่งรัฐถือเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาความยากจนช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงการคลังไว้ โดยรูปแบบของโครงการจะออกเป็นบัตรเพื่อใช้บัตรดังกล่าวซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพราคาถูกกว่าท้องตลาดร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ จัดจำหน่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐร้านค้าโชห่วยและร้านค้าชุมชนนอกจากนี้ยังเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาและค่าโดยสารรถสาธารณะได้อีกด้วย การให้ความช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะทำให้การช่วยเหลือจากภาครัฐถูกกลุ่มเป้าหมายและเกิดประโยชน์สูงสุดโดยภาครัฐมีข้อมูลติดตามประเมินผลการให้สวัสดิการในแต่ละประเภทเพื่อนำมาปรับปรุงการให้สวัสดิการให้เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการในแต่ละพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นรวมทั้งสามารถกำกับติดตามค่าใช้จ่ายสวัสดิการต่างๆได้อย่างเป็นระบบ เสียงประชาชนต่างกล่าวว่าเป็นแนวทางที่ประชาชนได้ประโยชน์สามารถเข้าถึงสวัสดิการของรัฐได้รับการดูแลทั้งในด้านคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการดูแลเบี้ยยังชีพของผู้สูงวัยตลอดจนผู้มีรายได้น้อยหรือกลุ่มเปราะบางลดภาระค่าใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นต่อทุกครอบครัว
รู้สึกดีรู้สึกแบบว่าช่วยลูกเอ่อช่วยแบบประชาชนประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพวกข้าวสารไข่ไก่น้ำมันของใช้จำเป็นนะคะในครัวเรือนส่วนของร้านค้าเองก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ในส่วนตรงนี้ก็จะขายได้แบบว่าเอ่อ รายได้เพิ่มขึ้นลูกค้าเข้าร้านเยอะขึ้นค่ะ
ดีใจขอขอความหวังครับ <laughs> ขอความหวังตามภาษาคนแก่ครับ เพราะว่าหาเช้ากินค่ำบ้านเช่าเข้าซื้ออย่างว่าคนแก่ ก็อายุก็แปดแปดสิบอยู่แล้ว <laughs> พายแบ่งเบาภาระไปมั่งครับ ถึงไม่มากก็น้อยก็ยังดีครับ ขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยช่วยเหลือประชาชนครับ <laughs>
คือ ก็ดีอะค่ะพี่ว่ามันดีเพราะว่า สำหรับคนที่มีรายได้น้อยใช่ไหม แบบว่าพอถึงเดือนเขาก็ได้ซื้อน้ำปลาซื้อเกลือซื้อพวกในของในครัวเรือนนะคะเนาะคือเดือนหนึ่งพอข้าวสารได้หมด อันนี้อันนี้ความรู้สึกพี่แต่ว่าความรู้สึกคนอื่นๆที่เขาบอกมาก็เหมือนกันเขาว่าดีอะคือมันดีค่ะ
นอกจากนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของประชาชน จากที่เคยใช้จ่ายชำระค่าสินค้าบริการในชีวิตประจำวันด้วยเงินสดเป็นหลัก ปรับเปลี่ยนไปสู่ระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ ตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ ที่มุ่งเน้นดำเนินธุรกรรมทางการเงินให้เป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็ว และลดปริมาณเอกสารทางการเงิน เพื่อเข้าสู่สังคมไร้เงินสด เป้าหมายที่แท้จริงของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คือให้ผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบาง หลุดพ้นจากความยากจนอย่างถาวร ด้วยการช่วยให้ผู้คนเหล่านี้ มีแผนชีวิตที่จะพัฒนาตัวเองได้ ถือเป็นการให้เครื่องมือประชาชนหาวิธีการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัว หรือต่อยอดการทำมาหากินด้วยตัวเอง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา
โอ้นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับของนโยบายของรัฐบาลนะครับที่มีให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ